คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอข้อมูล ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้มาดูหนังสือเลขประชานิยมนะครับ ปกเลขประชานิยมงวดนี้มี สี่ห้า แปดเก้า ชุด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับ บนไม่ติด ติดล่าง ตัวกลับเจ็ดแปดนะครับ มาดูเลขหยดเทียนนะครับ ด้านล่างนะครับ เลขหยดเทียน ศูนย์สามสี่เก้า เป็นหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง ส่วนหลักสิบเลขท้ายสองตัวล่าง สองห้าเจ็ดแปด งวดที่ผ่านมาติดแปดนะครับ บน ล่างไม่ติดครับ ต่อไปมาดูโครงสร้าง โครงสร้างรางวัลที่หนึ่ง ตามนี้นะครับ ตัวใหญ่ครับ ไม่อ่านนะครับ รางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาติดจุดนี้นะครับ เก้าแปด ส่วนล่างไม่ติดครับ ต่อไปมาดูมังกรไฟครับ หนึ่งห้าแปด ตัวใหญ่ไม่อ่านนะครับ เด่นหลักร้อยหนึ่งสี่ห้าแปด เด่นเข้าตัวเด่นครับ จับคู่ไม่เข้า ล่างไม่ติดนะครับ ต่อไปดูอาจารย์ชัยแน่นอน อาจารย์ชัยแน่นอนว่าที่ผ่านมาไม่ติด บนไม่ติดครับ ติดล่างแปด ในงวดนี้ครับ เดี๋ยวมาดูหน้าเสือ หน้าเสือจัดให้ งวดที่ผ่านมาติดแปดครับ ล่างก็ติดแปด จับแปดดึงแปดล่าง แปดหลักสิบล่างเข้าแปดเจ็ด แต่มีชุดเจ็ดแปด อันนี้ของของเก่าครับของเก่าอยู่ทางนี้นะครับ ดูอาจารย์ทิพย์อุบลงวดที่ผ่านมาติดแปดครับ ล่างไม่ติด อันนี้งวดนี้ครับของใหม่ครับ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่เก้าครับเด่นบน เด่นล่างหนึ่งสามหก ทิพย์อุบล ของเก่าติดแปดล่างไม่ติด ต่อไปมาดู เลขประชานิยม เลขประชานิยม ของเก่าติดเก้าครับ มีชุดเก้าแปด ล่าง ติดแปดแต่จับคู่ไม่เข้านะครับ นี่ของใหม่ครับ ต่อ มาดูอาจารย์ศิลามณี งวดที่ผ่านมาติดเก้า หลักร้อยก็ติดแปดนะครับงวดที่ผ่านมาครับ อันนี้งวดใหม่ครับสองกับเก้า ส่วนหลักร้อยด้านล่างนี้ หนึ่งสี่หกเจ็ดครับหลักร้อย หน้าต่อไปครับ งวดที่ผ่านมาไม่ติด ของเก่าครับงวดที่ผ่านมาศูนย์สองหกของใหม่หนึ่งสี่แปดครับ ต่อไปดูศูนย์พยากรณ์เลข ศูนย์พยากรณ์เลขงวดที่ผ่านมาไม่ติดนะครับ งวดนี้หลักสิบที่ห้าเจ็ดเก้าหลักหน่วย สองสามสี่ครับ ต่อไปมาดูศูนย์พยากรณ์เลขล่าง งวดที่ผ่านมา มีแปดเจ็ดครับ อันนี้เลขล่างนะครับ ต่อไปมาดูสรุปนาทีสุดท้าย ของเก่าติดเก้ามีชุดเก้าแปดด้วยครับ ของใหม่มีหก หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกเจ็ด หนึ่งหกสาม สี่หกเจ็ด ส่วนแปดก็จะมี หนึ่งแปด สี่แปด เจ็ดแปด เก้าแปด ต่อไปมาดูขุนอินครับ ของเก่าติดแปดเก้าครับ ออกตัวกลับแปดเก้า ศูนย์ห้าแปด วันนี้ศูนย์สองหกก็น่าจะมี น่าจะติดตัวหนึ่งครับ เด่นสามตัวของ อาจารย์ขุนอินเนี่ยไม่ค่อยพลาดนะครับ นานๆจะพลาดแต่ครั้งหนึ่ง อันนี้ของใหม่ครับ และอันนี้ก็เป็นชุดโต๊ด ของทางช่องนะครับเลขที่เราสรุปได้ วันที่ผ่านมาไม่ติดครับ ติดแค่ชุดโต๊ดเล็ก ยี่สิบห้าชุดมีแปดเก้าครับ ชุดโต๊ดเล็กติดมาแล้วสี่งวด นำมาเป็นเลขเด่นสองตัวบนได้นะครับ ตั้งแต่งวดสี่หกก็ติด แปดเจ็ดก็ติด แล้วก็อะไรหกเก้าล่ะหกเก้า แล้วก็มาล่าสุดนี่ก็เก้าแปด สี่งวดแล้วครับชุดต้นเล็ก นำไปเป็น สองตัวบนได้ครับ หาเลขมาจับเอาครับ สำหรับงวดนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับ สวัสดีครับ